อก
อยากจะแบ่งตัวเมียไปมั่ง
ครับเอาเฉพาะเราจะคิดว่าจะเลี้ยงเอาเอาแกะมาเลี้ยงฝั่งหนึ่ง
อืม ครับ
ส่วนนี้แหละไม่รู้ได้กี่ตัวก็เลี้ยงไปจนมันครบเต็มนี่
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็จะเลี้ยงแต่วัวเพราะว่าไม่ให้มันอยู่ด้วยกันให้มันแยกกันอยู่คนละฝั่ง
ครับ ไอ้ที่เราเลี้ยงตัวเมียเนี่ย เราต้องผสมไหมพี่หรือว่าเป็นสายเนื้อไม่ต้องผสม
แต่ก่อนผมมีพ่อคุมฝูง อันนี้ผมขายพ่อคุมฝูงไว้ผมจะคัดวัว
อืม อา
ไว้เฉพาะเอาเอาเลี้ยงเฉพาะเลี้ยงไหวเพราะ
อืม
ไม่ไหวเรื่องราคา
อา
คือเรามันมีการลงทุนนะต้องหายุ่งหายากต้องตัดใช่ไหม
ครับ
ต้องมีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
ก็เลยแล้วราคาวัวไม่ดี
มันลง
มันลงมันก็ไม่คุ้มค่าลงทุน
พูดง่ายๆว่ามันมันจะเข้าสภาวะขาดทุนเรา
ครับใช่
<laughs> นี่ ๆ ๆ ก็ถือว่าเลี้ยงง่าย ๆ นะครับผมเนาะ ที่นี่พี่เขาก็เน้นมีฟางแห้ง แล้วก็ไปตัดหญ้า ปลูกหญ้ากี่ไร่พี่ ถึงเลี้ยงระดับเนี้ย
ปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ด ไร่ เพียงพอไหม?
พอครับ
อืม จริง ๆ อะ ถ้า สิบเจ็ด ไร่ ถ้าเลี้ยงแกะนี่เหลือเฟือเลยนะ
แล้วก็แปลงมีแปลงนี้แปลงนี้มีอยู่สิบสิบสิบห้าไร่กับลงกับกับทำคอกทำฟาร์มนี่ด้วยนะแล้วก็ปลูกหญ้าเต็มหมดพื้นที่หมดเลยเป็นหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กแล้วก็มีหญ้าไนท์
อา อืม ครับ
หญ้ามันมาเลตรงนี้เราเน้นเอาปล่อยเดินปล่อยแปลง
อืม ครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ตัดไม่ให้กินหรอก
ครับเพราะว่าแต่ก่อนเปิดไอ้ปลูกแพงโกล่าไว้
อ๋อ
วัวไปย่ำตายหมดเลยมันไม่งาม
<laughs> เป็นเสียอย่างงั้น
มันเป็นที่นาครับแพงโกล่ามันไม่เหมาะ
กี่ กี่ปีแล้วพี่ที่เลี้ยงวัวมาเนี่ย
ผมเลี้ยงมาได้หกปีครับ
หก ปีแล้ว ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการขาย แต่เรื่องตลาดมีปัญหาเรื่องตลาด
ไม่มีไม่มี
ราคาอย่างเดียว
มาสองปีเนี่ยสองปีสามปีนี้มีปัญหาเรื่อง
อืม ครับ
ตัวตัวผู้ราคาไม่ดี
อืม ตัวเมียก็ติดมือ มืออยู่ เงี้ย
ตัวนี้ติดมือครับ
เออ แปลก ๆ ๆ เอา ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะสนใจอยากจะได้ตัวเมียไปทำแม่พันธุ์นะ เป็นชาลาเล่ บราห์มันใช่ไหมพี่
ครับ
มี มีอย่างอื่น อุ๊ย อย่างอื่นแปลก ๆ นะตัวนี้
เป็นลูกผสมไอ้บามัน
อืม
แล้วก็แต่ก่อนพ่อบีทฟันเตอร์มาคุม
ครับ มี
ฝูง
มีแบ่งปัน อ้าว พี่ให้เบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
เบอร์ศูนย์แปดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดหกแปดสามหนึ่ง
อา โทรมาคุยกันได้เลยนะครับผมเนาะ มีแบ่งปัน มีแบ่งปันที่นี่ เอารถมาใส่เองกันแล้วกัน ทุกเองเลย โอ้ ถือว่าตัวใหญ่สวย จริง ๆ การเลี้ยงวัวเนื้อเนี่ยผมว่าตลาดมัน มันไม่ตันอยู่แล้ว แต่มันมีปัญหาเรื่องราคาช่วงเนี้ย แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้น แต่นานนะ รอ รอมา สอง ปีนะพี่ รอมาสอง
รอ
ปี
รอมา
<laughs> เกษตรกรเนี่ยรอมาสองปีสามปีแล้วเรื่องราคาเนี่ยตามที่จริงน่าจะไปได้นะ อย่างนั้นก็ตัวเมียใช่ไหมพี่เล็กๆอ่ะ
ตัวเมียครับ
เอออย่างนั้นสวยๆเลยนะไปแม่พันธุ์ได้เลย อืม ไม่เข้าใจว่าจริงๆเขาน่าจะเอาตัวเมียไปทำตลาดเนื้อกลับไม่เอา มันแตกต่างกันยังไงพี่
แถวนี้มันไม่มีพ่อค้าไปตลาดนัดครับมีแต่เขาซื้อไปเข้าขุนเข้าฟาร์มเขาอย่างเดียว
อืม อ๋อสาเหตุเลยเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเขาไปเข้าตลาดนั้นไม่เหลือ
ครับ ผมก็ว่าน่าจะไปได้
น่าจะไปได้เพราะว่าทางอีสานตลาดนัดเยอะนะครับผมเนาะ นี่ถ้าพ่อค้าชมอยู่ก็ลองลองโทรมาหาพี่เขาดูมีเนี่ยอย่างตัวเล็กๆก็ตัวเมีย
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย อีกสักสองเดือน
อืม อืม
ถ้าทุกปีถ้าหย่านมเขาก็มาจองแล้วมาดูแล้วพ่อค้าแต่ก่อนราคาดีๆ
ครับ เดี๋ยวชมวิดีโอชุดนี้พ่อค้าอาจจะเจอวิดีโอเยอะกว่าเก่าอาจจะเข้ามาดูเยอะๆแบ่งได้ทุกตัวใช่ไหมพี่
แบ่งได้ทุกตัวครับ
แบ่งได้ทุกตัวนะครับผมมาคัดเอาเลยเลยหรือจะเอาไปหมดก็ได้ หมดได้ไหม
ได้ครับ
หมดก็ได้นะครับยกก็ได้นะ นี่น่าสนใจมากๆโอ้ชาเล่ บามัน เขาเรียก ก็ก็ไม่ไอ้ที่หูยาวพี่เป็นอะไรบราซิลเหรอ
บราซิลครับอินโดบราซิล
ที่หูยาวๆใช่ไหม
ครับ
อืม ชาเล่โครงใหญ่ๆ จริงๆถ้ามันอ้วนน้ำหนักเต็มที่ได้เจ็ดแปดร้อยโลได้ ถึงไหมเคยชั่งถึงไหม
เคยจะใช้สายวัดเขาได้ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าสายวัดที่เวลาเรารักษาเราฉีดยาฉีดยาบำรุงฉีดยา
อืม
ไอ้ข้าม
อืมวัดยังไงพี่ที่ว่าสายวัด
มันจะมีสายวัดน้ำหนัก
อ๋อ
สำหรับสัตว์เวลาเรา ถ่ายพยาธิใช่ไหมถ่ายพยาธิเราต้องวัดรอบหน้าอกก่อนแล้วก็พอพอวัดรอบหน้าอกเราก็ดูที่สายวัดเราจะต้อง
ครับ อืม
ฉีดยาฆ่าพยาธิกี่ซีซีต่อน้ำหนักกี่กิโลเราก็ต้องฉีดตาม
อืม
แล้วก็วัดทุกตัว
มันจะออกมาเป๊ะเลย
มันไม่เป๊ะมันก็เพราะว่ามันได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สำหรับให้ยาสัตว์เนี่ยได้ไม่แพ้
ครับ
แล้วก็อย่างอย่างเงี้ยเราวัดได้ห้าร้อยกว่าโลใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็กี่ หนึ่งซีซีต่อห้าสิบเราก็คิดไปมันกี่ซีซีแล้วก็ฉีดแต่ละตัวเราก็วัด
ครับ อืม
ใช้วัดดูนี้ไม่ได้ชั่งใช้วัดแล้วกะ
ครับตัวนี้ถึงไหมถึงห้าร้อยไหม
ตอนเขาอ้วนนะได้ห้าร้อย เจ็ดสิบไอ้สี่ร้อยเจ็ดสิบตัวเนี้ย
อืม ถือว่าตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่
มีมีมีห้าร้อยอยู่ตัวดำๆ
ครับนี่
ที่วัดนะนะสายวัด
ครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่
อันนี้มีสี่ร้อย
นี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆไงสวยๆทั้งนั้นเลย
แต่ตอนนี้มันเมษาเนาะฝนไม่ตกมาก็
ถ้าหญ้าเต็มที่ก็จะอ้วนกว่านี้
หญ้าเต็มที่ดีกว่านี้มันอันนี้มีหญ้ากินแต่หญ้ามันแกนแกน
ครับ
มันก็กินน้อย
อืม อ่ะโอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ครับขอบคุณครับ
เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราสนใจก็ลองโทรพูดคุยกับพี่ก็ได้นะมีแบ่งปันสายพันธุ์ครับ